สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่กับผม Zoka นะครับ จากรายการ Zoka P Gamer นะครับ วันนี้ผมก็จะมาบอกว่า กูจะได้ เป็นพิมพ์แล้วโว้ย วู้ นะครับเอ่อถ้าถามเป็นรุ่นอะไรนะครับ ก็เป็น Oker K เก้าห้า นะครับ จริงๆนะครับ เอ่อประมาณ อีกสี่อีกประมาณ ประมาณวันที่สิบเอ็ดประมาณนั้นนะครับ ผมก็จะได้นะครับ กูยืนเลยเนี่ย นะครับ ประมาณวันที่สิบวันที่สิบเอ็ดนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ผมก็จะ รีวิวให้ดูเลยอ่าว่ามันเป็นยังไง ความสวยมันพอดีไหมเออ เราจะได้เห็นถึงสรรพคุณของมันแล้ว เออ แน่ ปะโถเอ้ย อ่ะ นะ เย้ ไม่ให้ดูหรอกขาน่ารัก นะ คุณเห็นไหมครับ เมาส์ทำไมผมไม่ผมไม่รีวิวเหรอ กูรีวิวแล้ว แต่ผมกำลังจะแก้อยู่นะครับ อ่านะครับบ๊ายบายนะครับจุ๊บๆถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ บายบาย